ครับ นกซึ่งนำเข้ามาใหม่นะครับ เป็นนกฝึกต่อนะครับ ที่ซื้อเข้ามานกตัวนี้อายุ 3 ปีครับ ตอนนี้เอาผักเสี้ยนผีและดินดำผสมกันให้กินนะครับ รีบเลย รีบกินตั้งใจมากเห็นไหมครับ เหมือนจะไม่เคยได้กินมาก่อน มีความรู้สึกว่าเป็นอย่างไรไม่ชิมเลยครับ เอาเลย จัดได้เต็มที่เลย ไม่มองใครเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ว่าเขาจะเป็นเอาขนาดนี้ <laughs> โอ้ ท่านไหนที่อยากจะให้นกของท่านลองนะครับ ลองซื้อไปเลยครับ ไม่กิน ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นกท่านป่วยแล้วถ้าไม่กิน <laughs> มันต้องกินครับ สมุนไพรจักรพงศ์ครับ ดินดำ กินแล้วทำให้นกของท่านช่วยย่อยทำให้เจริญอาหาร ผักเสี้ยนผีก็มีเป็นตัวยาที่ช่วยให้นกของเราร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บป่วยไวนะครับ ไม่ขี้เขียวขี้ขาวเร็วนะครับ กินโอ้โหกินนานพอสมควรเลยครับ นี่ผมพูดไปมันก็กินไปนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ อ่ะกินไป ไม่ต้องอายไม่ต้องอายนี่ครับ โอ้นานพอสมควร เป็นนาทีมั้งนี่เกือบนาทีแล้ว โอเคครับยังไงก็กินครับ อยากลอง ไม่เชื่อให้ลองครับ ความจวดกำลังจะถึงนกตัวรักของท่านแล้วครับจวดๆครับ